ช่องรัคันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาพัฒนาของออกก้อนสอนเลขงวดประจำวันที่21มิถุนายน2567แนวทางลาพัฒนางวดนี้วิ่งรูด4กับ9เจาะ42 45อ4 90 9หส และ96เม็ดเดียว49ชุด3ตัว4 4 9ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยออกก้อนสอนเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆังสูกมวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักคังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ